แม่เป็นถึงประธานบริษัทเลยนะครับแม่จะไปเป็นแม่บ้านทำไมผมไม่เข้าใจ
โอ๊ยแม่ก็อยากทำงานหาเงินแม่จะเก็บเงินไว้น้องเรียนจบแล้วแม่จะซื้อของขวัญให้น้อง
จอดรถจอดรถ แม่ครับผมไม่เข้าใจเลยอ่ะแม่รวยล้นฟ้าเลยนะแม่จะแกล้งจนทำไมอ่ะ
แม่ก็แค่อยากฝึกน้อง พอถึงวันหนึ่งแม่ก็บอกความจริงกับน้องเองนั่นแหละ
แม่แต่แม่ลืมไปแล้วเหรอครับขนุนเป็นลูกที่เก็บมาเลี้ยงนะไม่ใช่ลูกแท้ๆของแม่
ก็แล้วไงอ่ะแม่ก็เลี้ยงเขามากับมือเขาก็เหมือนลูกแท้ๆของแม่นั่นแหละ
แม่แต่การที่แม่จะไปปลอมตัวเป็นแม่บ้านไปปลอมตัวเป็นแม่บ้าน10 ปีเนี่ยแม่จะเหนื่อยมากเลยนะแม่รู้ตัวไหม งั้นเอางี้ ผมจะสั่งสอนขนุนเองและถ้าขนุนมันไม่เชื่อฟังนะผมจะให้ขนุนตามไปกับผมทุกที่ยังไงมันก็ต้องเชื่อฟังผมสักวันแหละ
ไม่ แกไม่ต้องขู่น้องเดี๋ยวแกจะหลอกน้อง ไอ้การที่แม่แกล้งลำบากเพราะแม่อยากฝึกน้องให้มีความเข้มแข็งจิตใจที่แข็งแกร่งเพื่อวันหนึ่ง แม่จะมอบสิ่งหนึ่งให้น้อง
แม่ แต่นี่เป็นทองประจำตระกูลของเราเลยนะครับแม่จะยกให้ขนุนเหรอแล้วแม่จะยกบริษัท KLK ให้ขนุนด้วยเหรอ
ก็แล้วทำไมอ่ะ แกมีกิจการใหญ่โตตั้งเยอะตั้งแยะทั่วประเทศแล้วถ้าแม่จะยกกิจการของแม่ให้น้องมันจะเป็นอะไรไปอ่ะ
มันไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นแม่จะยกบริษัทให้ใครอ่ะผมไม่สนใจหรอกแต่ที่แน่ๆแม่ทำแบบนี้มันเหนื่อยแล้วอย่างแม่แก่แล้ว
ไอ้อติ แกว่าฉันแก่เหรอไอ้อต
เอาเปล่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 าแม่ไม่ได้แก่
ิ ดีงั้นแกก็หลบไป เพราะ แม่จะซิ่งแล้วเว้ย ไป เว้ย
ท่านประธานมาแล้วเหรอคะ
ฉันเป็นแม่บ้าน ไม่ใช่ท่านประธาน เรียกใหม่
แม่บ้านค่ะ
ดีมาก ไม่ต้องยืนเกรงขนาดนั้น ทำตัวตามสบาย โอเคไป
ขนุนลูกขนุนเดี๋ยวก่อนสิลูก ก่อนแม่จะหาแกเจออ่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะลูก ขนุน ลูกอ่ะ กลับมาใช้นามสกุลของแม่เถอะนะลูก นี่ขนุน ที่เนี่ยคือร้านอาหาร KOK สุดหรูของย่านนี้เลยนะ ต้องเป็นคนระดับแม่เท่านั้นนะลูกถึงจะเข้ามากินร้านแบบนี้ได้อะ อย่างแม่บุญธรรมของขนุนน่ะให้ชีวิตแบบนี้กับลูกไม่ได้หรอกนะ จนก็จนไม่มีปัญญาหรอกลูก
ถ้าพูดแบบนี้อีกอะ ก็ไม่ต้องกินข้าวด้วยกันละ
ไม่ใช่นะลูกแม่ไม่ได้หมายความอย่างนั้นนะ
อุ้ย ขนุน
นี่ แกเป็นใครเนี่ยมาชนลูกชายฉันได้ยังไงอะขนุนลูกเป็นอะไรหรือเปล่าลูก
ขอโทษค่ะ
แม่ แม่มาอยู่นี่ได้ไงครับเนี่ย
คนนี้เองเหรอแม่จนของลูกชายฉันอะ
แล้ว คุณคนนี้เป็นใครอ่ะ
คือเขา
ฉันอะ เป็นแม่แท้ๆของคุณหนุนเองอะ
แม่แท้ๆงั้นเหรอ
เธอก็คงเป็น แม่บุญธรรมของขนุนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ว่าละ ดูแกนี่ จนจังเลยนะ ที่ผ่านมาก็ขอบคุณมากเลยนะ ที่ช่วยดูแลขนุนเป็นอย่างดีอะ แต่ว่าตอนนี้ฉันกลับมาจากต่างประเทศแล้ว ส่วนแกก็ ออกไปจากชีวิตของขนุนได้แล้วนะ
แม่ครับ คือแม่อย่าไปฟังเขาเลยนะครับ ผมแค่มากินข้าวกับเขาเองอะ แม่ยังไม่ได้กินข้าวเลยใช่ไหมเนี่ยแม่หิวไหม งั้นเราสองคนไปกินข้าวกันเลยแม่นะ
ได้ยังไงอะเป็นแค่แม่บ้านอะจะมาให้กินข้าวร่วมโต๊ะเดียวกับเราได้ยังไงอะ
ทำไมคุณพูดแบบนี้อะครับ นี่แม่ผมนะ
ขนุน ใจเย็นๆ การที่ลูกได้เจอแม่แท้ๆมันก็เป็นเรื่องที่ดี ลูกอย่าอารมณ์เสียสิ
นางแม่บ้านที่ทำเป็นใจใหญ่นะ คอยดูเถอะ สักวัน ฉันจะเอาลูกกลับมาให้ได้ เออ ก็ได้ ในฐานะที่ ฉันเป็นแม่แท้ๆของขนุนนะ เดี๋ยวฉันจะพาแกไปเปิดโลกเข้าไปดูร้านอาหารสุดหรูของ KLK Group ตามมาสิ ฉันจะนั่งตรงนี้
ขอโทษนะคะโต๊ะนี้เป็นโต๊ะ VIP เปิดรับเฉพาะแขกคนสำคัญเท่านั้น ตอนนี้เรายังไม่เปิดรับคนธรรมดานะคะ
เธอบอกว่า เฉพาะแขก VIP อย่างนั้นเหรอ ฟังดูก็รู้ ว่าเป็นแค่การรีดไถเงินเท่านั้นแหละ ฉันมีปัญญาจ่าย เธออย่ามากีดกันฉัน
ต้องขอโทษจริงๆนะคะ
ฉันอะ คือเจ้าของบริษัท CJ Group ฉันทำงานร่วมกับบริษัท KLK Group อยู่นะ <laughs> ถ้าเธอไม่อยากรับผลที่ตามมาแล้วก็ให้ฉันนั่งเถอะ อย่ามาดูถูกฉัน
ขอโทษนะคะคุณผู้หญิง บัตรคุณเนี่ยยังไม่ถึงเกณฑ์ VIP นะคะ เออ เชิญค่ะ เชิญนั่งได้เลยค่ะ
ก็แค่เนี่ย นั่งสิลูก เมื่อกี้อ่ะ ยังทำท่าขวางอยู่เลยแต่พอฉันโชว์ฐานะเท่านั้นแหละ <laughs> ก็รีบเชิญให้นั่งทันที เห็นไหมล่ะลูกคนที่มีเงินมีอำนาจอ่ะ ใครๆก็เกรงใจ <laughs> นี่ ใครใช้ให้แกนั่งอ่ะ ฉันอนุญาตแล้วเหรอ แม่บ้านอย่างแกนี่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงเลยจริงๆนะ ก็เพราะว่าเมื่อกี้แกเดินตามใช่ไหมไงฉันก็เลยเกือบจะไม่ได้นั่งอยู่แล้วเนี่ยเสียระดับจริงๆเลย
การที่คุณดูถูกแม่ผมแบบนี้ มันก็เหมือนดูถูกผมนะครับ ผมว่าเราคงกินข้าวด้วยกันไม่ได้แล้วล่ะครับ
มันไม่ใช่แบบนั้นนะลูก เออนั่งก็ได้
สวัสดีค่ะ
ใครครับเนี่ย
อ๋อคนเนี้ย ว่าที่ลูกสะใภ้ของแม่เองแหละแม่เลือกเองกับมือเลยนะ
แต่ผมไม่ได้อยากมีแฟนนะครับ
อืม รู้จักกันไว้เถอะลูก อนาคตอะลูกจะต้องขอบคุณแม่นะ
ฉันชื่อแบมนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
นี่ เช็ค1 ล้านบาท รับไปซะ แล้วก็ออกไปจากชีวิตลูกชายฉันซะ
นี่คุณ
ลูกไม่รู้หรอกว่าเงินอะแค่1 ล้านบาทเนี่ยก็ซื้อคนจนแล้วนะลูก เงินนี่นะลูกมันตัดได้ทุกอย่างเลยนะแม้กระทั่งสายใยครอบครัว
เงินแค่นี้ฉันไม่แยแสหรอกค่ะ
นี่แกเป็นแค่แม่บ้านเนี่ยกล้าดีไงมาฉีกเช็คต่อหน้าพวกเราแบบนี้เนี่ย
เงินไม่ได้ใหญ่เสมอไป ไม่ได้ซื้อได้ทุกอย่าง ตอนนี้ขนุนเขาโตแล้วเขาตัดสินใจเองได้ ก็ให้เขาเป็นคนเลือก ว่าเขาจะอยู่กับใคร ให้เป็นการตัดสินใจของเขา ไม่ใช่ของคุณ
ขนุนน่ะก็คือลูกชายแท้ๆของฉัน เขาก็ต้องเลือกแม่แท้ๆแบบฉันสิ ใช่ไหมจ๊ะลูกขนุนจ๊ะหนูเลือกแม่นะแม่จะทำให้ลูกอ่ะมีชีวิตที่สุขสบายลูกจะได้กินหรูอยู่สบายแบบนี้ตลอดชีวิตเลยลูก
ขนุน ไม่ว่าลูกจะเลือกใคร แม่ก็พร้อมที่จะสนับสนุน และอยู่เคียงข้างลูกเสมอนะ
แม่ครับ ถึงผมจะไม่ใช่ลูกแท้ๆของแม่ แต่บุญคุณที่แม่เลี้ยงผมมา ผมไม่มีวันลืมนะครับ ถ้าไม่ใช่เพราะแม่ ผมก็คงไปนอนตายข้างถนนที่ไหนก็ไม่รู้แล้วอะ เพราะฉะนั้น ชาตินี้ ผมมีแม่แค่คนเดียวนะครับ
นี่ขนุน แกโดนอีแม่เลี้ยงเนี่ยมาเล่นของใส่หรือยังไง ทำไมลูกถึงไม่เลือกแม่ที่รวยล้นฟ้าแบบเนี้ยกลับไปเลือกอีแม่เลี้ยงจนๆแบบนี้ลูก
คุณคะ สายใยแห่งความรักและความผูกพันระหว่างแม่ลูก มันใช้ฐานะวัดกันไม่ได้หรอกค่ะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยววันหนึ่งอ่ะขนุนเขารู้ถึงประโยชน์ที่จะมาอยู่กับฉันอ่ะเขาก็กลับมาหาฉันเองอ่ะ ฉันยังไม่ได้สั่งเลยทำไมอาหารถึงมาเสิร์ฟอ่ะ
เป็นของคุณท่านปะ อ๋อพอดีว่าเมื่อกี้ทำให้ลูกค้าไม่พอใจอะค่ะก็เลยให้อาหารแทนคำขอโทษต้องขอโทษจริงๆนะคะ
ดี เห็นไหมล่ะลูกคนมีอำนาจมีเงินอ่ะพอเคืองนิดเคืองหน่อยคนเขาก็จ้องจะมาประจบเอาใจเลยล่ะลูก
คุณหยุดพูดสักทีเถอะนะ
ใจเย็นๆก่อนสิลูก ขนุน นี่ใกล้จะวันเกิดของลูกแล้วอ่ะแม่มีของสิ่งหนึ่งอยากจะให้ เนี่ยเป็นของที่คุณตามอบไว้ให้เป็นมรดกตกทอดรุ่นสู่รุ่นเลยนะ แม่อยากจะมอบให้ขนุนและก็แม่มีความจริงที่อยากจะบอก คือความจริงแล้วเนี่ยคือแม่
อี ทองคำอย่างนั้นเหรอ อีแผ่นบางขนาดเนี้ยน่าจะเรียกว่าทองคำเปลวมากกว่าละมั้งแต่เดี๋ยวกันนะทองคำเปลวเนี่ย ไม่เป็นทองจริงๆนะแต่เนี่ยฉันดูแล้วอ่ะ น่าจะเป็นทองเก๊มากกว่า ขนุน นี่ดีกว่าลูก เช็ค ลูกอยากได้เงินเท่าไหร่อ่ะลูกเขียนจำนวนตัวเลขไปเลยนะ นี่แหละที่คู่ควรกับลูกส่วนอันเนี้ยทิ้งไปเลยดีกว่า
นี่คุณทำบ้าอะไรเนี่ย
นี่ลูกผลักแม่ทำไมอ่ะ
ก็คุณโยนของผมทิ้งก่อนนี่
โอ้ยนี่ขนุนแม่กำลังช่วยลูกอยู่นะ ก็ อีของสิ่งนั้นน่ะ มันเก็บมาจากถังขยะหรือเปล่าก็ไม่รู้อาจจะมีเชื้อโรคติดนะลูกนี่ดีกว่าเช็คเนี่ยมันคู่ควรแล้วก็เหมาะสมกับลูกมากกว่า
คุณเลิกพูดแบบนี้สักทีได้ไหม ไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะเห็นแก่เงินแบบคุณอ่ะ คุณเองไม่ใช่เรื่องไง ที่ทิ้งผมไปหนีตามผู้ชายอ่ะ พอไม่มีลูกก็อยากได้ลูกคืนแล้วก็เอาเงินมาตบหน้ากันแบบนี้เหรอ มันไม่เห็นแก่ตัวไปหน่อยเหรอครับ
นี่ ลูกพูดกับแม่แบบนี้ได้ยังไงเนี่ยแม่แท้ๆของแกเลยนะ
ถึงของสิ่งเนี้ย มันจะไม่มีค่าอะไรมากก็จริงนะ แต่มันเต็มไปด้วยความรักที่แม่เขามอบให้ผม ชาตินี้ ผมมีแม่แค่คนเดียว เอาของของคุณคืนไปนะ แล้วหลังจากนี้ ออกไปจากชีวิตผมซะ
คุณคะ ได้ยินชัดเจนแล้วไม่ใช่เหรอคะ ว่าขนุนเขาเลือกใคร เชิญคุณออกไปจากที่นี่ได้เลยค่ะ
นี่ แกคิดว่าลูกชายของฉันอะ จะยึดติดกับแกจริงเหรอ ขนุนน่ะเขาจะไปเรียนต่อที่ฝรั่งเศสเขายังไม่บอกแกสักคำเลย ไปทีนึงอะ ก็หลายปีฉันอยากจะรู้จังเลยว่าความรักของพวกแกสองคน จะอยู่ได้อีกนานแค่ไหน ไปเถอะแบมกลับ
ค่ะ
ขนุน ลูกจะไปฝรั่งเศสจริงๆเหรอ
ผมไม่ได้ตั้งใจจะปิดบังแม่นะครับ แต่ ที่มหาลัยเขาส่งเอกสารมา ว่า ผมได้ทุนเรียนต่อที่ฝรั่งเศส จนจบปริญญาเลยนะครับแม่ แต่ผมยังลังเลอยู่เลยครับ
โอกาสดีแบบนี้ลูกจะลังเลอยู่ทำไม
ก็แม่ก็รู้นี่ครับ ว่าถ้าผมไปเรียนที่ฝรั่งเศสมันต้องใช้เวลาหลายปีมากเลยอะ แล้วถ้าเกิดแม่เป็นอะไรขึ้นมา ผมจะทำยังไงอะแม่
ขนุน แม่อยากจะเห็นลูกมีอนาคตที่ดี มีชีวิตที่ดี ถ้าการไปฝรั่งเศสของลูก มันทำให้ลูกมีอนาคตที่ดีขึ้น แม่ก็อยากให้ลูกไป ไม่อยากให้ลูกลังเลนะ ส่วนตัวแม่ลูกไม่ต้องห่วงเลย แม่แข็งแรงดี และแม่ก็สัญญา แม่จะดูแลรักษาตัวเองอย่างดี ไม่ให้ลูกต้องเป็นกังวล
แม่ฟังผมนะ ถึงเวลาหรือระยะทางมันจะไกลกันแค่ไหนอะ มันก็ไม่สามารถตัดสายสัมพันธ์ระหว่างลูกกับแม่ได้หรอกนะ ผมจะไปเรียนต่อครับ และหลังจากที่ผมกลับมา ผมจะดูแลแม่อย่างดีที่สุดเลยนะแม่ ผมสัญญานะ
แม่จะรอนะจ๊ะ
แม่ แม่ดูแลตัวเองดีๆนะครับ
เดินทางปลอดภัยนะ ถึงเราบอกแม่ด้วย
ครับแม่ ผมตั้งใจซื้อดอกไม้นี้ให้แม่เลยนะ
ขอบใจจ้ะ
ผมไปก่อนนะแม่
อุ๊ย แย่แล้ว อติ อติกลับมาเร็วจัง คือวันนี้แม่มัวไปส่งน้องอ่ะ แม่ลืมไปเลยว่าลูกชายคนโตจะกลับมาวันนี้เหมือนกัน
แม่ไม่ต้องแก้ตัวเลยครับ ผมรู้เรื่องหมดทุกอย่างแล้วนะ แม่อะแม่เข้าข้างน้องตลอดเลยแม่รู้ไหม
โทษอติ มันเทียบกันไม่ได้ อติโตแล้วดูแลตัวเองได้พึ่งพาตัวเองได้ แต่น้องสิ น้องเป็นเด็กที่เคยถูกทอดทิ้งขาดความรักความอบอุ่นการใส่ใจ แม่ก็แค่อยากเติมเต็มให้น้องได้มากที่สุด
แม่ครับ แต่ผมได้ข่าวมาว่าแม่ของขนุนเขากลับมาแล้วนะครับ แถมยังมีฐานะพอตัวด้วย แล้วเหมือนจะทำธุรกิจกับบริษัทของแม่ด้วยนะ
ก็ใช่ แต่ขนุนเขาเลือกแม่เขาเรียกแม่เต็มปากเต็มคำเลยนะ แม่เชื่อใจขนุนว่าเขาจะไม่ทิ้งเราไปไหน
มั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอครับหืม แม่ ผมอดเป็นห่วงแม่ไม่ได้จริงๆนะ แม่ทุ่มเทให้กับขนุนมากเลยนะครับ แม่รู้ตัวไหม แล้วถ้าเกิดว่าขนุนเลือกแม่แท้ๆขึ้นมาล่ะ แม่จะเสียใจมากเลยนะ แม่รู้ตัวเปล่า
ขนุนเป็นเด็กดีเป็นเด็กกตัญญูแม่เลี้ยงมากับมือ ต่อให้ใครจะดึงเขาไปไหนเขาก็ไม่ไปหรอกแม่มั่นใจในตัวขนุน อีกอย่าง แม่จะรอวันที่ขนุนเขาเติบโตแม่จะยกกิจการให้ขนุนดูแลจะให้เขามาเป็นผู้บริหารบริษัทของแม่และหลังจากนั้นแม่จะเกษียณตัวเองแม่จะกินเที่ยวเล่นใช้ชีวิตอย่างมีความสุข อติไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ
ผมจะคอยดูนะครับ แล้วถ้ามันไม่เป็นแบบที่แม่พูดขึ้นมาแล้วก็ แล้วถ้าเกิดขนุนทำให้แม่เสียใจแล้วก็ ผมจะไม่ให้ขนุนอยู่เป็นสุขแน่ แม่จำคำของผมไว้เลย
ไม่มีวันนั้นหรอกจ้ะ อย่าคิดมาก ฮัลโหล ขนุน แม่มารอรับแล้วลูก
ครับแม่
นี่ ถ้าขนุนเขารู้ว่าฉันเป็นประธานบริษัท เขาคงทั้งตกใจ แต่ก็คงดีใจมาก ใช่ไหม
ขนุนลูก แม่ดีใจด้วยนะ ที่ลูกอะประสบความสำเร็จกลับมา
ผมต้องขอบคุณแม่มากกว่านะครับ ที่ส่งแบรนด์มาช่วยผม
คุณก็พูดเกินไปค่ะ เราสามคนเนี่ยร่วมด้วยช่วยกันมากกว่าค่ะ
รักกันแบบนี้ก็ดีแล้ว
งั้นเดี๋ยวฉันขอตัวไปดูงานข้างในก่อนนะ
ครับ
รับสิ
ครับ ฮัลโหลครับ
ขนุนลูก อยู่ไหนอ่ะแม่มารอหลายชั่วโมงแล้วนะ
เออคือผมออกมาแล้วผมไม่เจอแม่ครับ ผมก็เลยกลับมาก่อน
อ้าว
ขนุน งานเลี้ยงใกล้เสร็จแล้ว
อะไรนะ งานเลี้ยงอะไรอ่ะ
อ๋อ ผมว่า แม่น่าจะฟังผิดแล้วล่ะครับ คือตอนนี้ผมยุ่งเรื่องงานอยู่ครับแม่ งั้นผมขออนุญาตไปทำงานก่อนนะครับ
นี่ขนุน มันก็ผ่านมาตั้งหลายปีแล้วนะ ลูกยังไปยุ่งวุ่นวายกับอีแม่บ้านสกปรกนั่นอีกเหรอ ลูกรู้ไหม การที่เราไปสุงสิงกับคนชั้นต่ำอ่ะ มันจะมีแต่ทำให้ศักดิ์ศรีของเราอ่ะด่างพร้อย
ผมเข้าใจแล้วครับแม่ ผมจะตัดเขาออกจากชีวิตให้ได้ครับ
อืม แบบนี้สิ ถูกต้อง
นี่พอแม่เลยนะครับ ผมถึงได้ขึ้นเป็นผู้จัดการใหญ่ได้อะ ผมต้องขอบคุณแม่มากๆเลยนะครับ และผมสัญญากับแม่เลยนะ ว่าผมจะมีแม่แค่คนเดียว
ขนุนเนี่ยเป็นคนที่กตัญญูแล้วก็รู้บุญคุณแม่จังเลยนะคะ แถมยังมีแม่เนี่ยคอยหนุนหลังด้วย รับรองค่ะว่าต่อไปนี้เนี่ยคุณแม่จะใช้ชีวิตแบบสุขสบายไม่ต้องลำบากอีกแล้วค่ะ
โถโถโถ หนูแบม แบบนี้สิ ถึงจะเป็นลูกสะใภ้ที่คู่ควรของแม่
ค่ะ
ท่านประธานคะ เมื่อกี้ดิฉันไปเช็คมา คุณขนุนเขากำลังจัดงานเลี้ยงที่ร้านอาหารของเราค่ะ เหมือนว่าจะจัดขึ้นมาเพื่อตอบแทนบุญคุณของคุณแม่นะคะ
ถ้าอย่างนั้นขนุนคงจะจัดงานเพื่อเซอร์ไพรส์ฉันสิ ใช่ไหม
คิดว่าน่าจะใช่ค่ะ
ชิว ไปบอกทนายความร่างเอกสารโอนหุ้นทั้งหมดของฉันให้กับขนุน ไปบอกอติด้วยว่าไปเจอกันที่งานเลี้ยง เขาจะได้เจอหน้าน้องชายเขาสักที ครอบครัวจะได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา
ได้เลยค่ะ
ไป
คนในงานเนี่ยมีแต่คนชมคุณว่าเป็นลูกกตัญญูนะที่รัก ฉันว่านะ ลูกค้าที่มาร่วมงานของเราเนี่ยต้องประทับใจในตัวคุณแน่ๆเลย
ผมก็หวังว่าแบบนั้นนะครับ เพราะว่าที่ผมจัดงานนี้ขึ้นมา ผมก็อยากขอบคุณแม่ผมจริงๆนะ ผมอยู่ฝรั่งเศสตั้งหลายปีอะแม่ผมก็คอยดูแลเอาใจใส่ตลอดเลยนะครับ
แล้วเดี๋ยวตอนคุณพูดอ่ะอย่าตื่นเต้นนะ
ครับ
ป่านนี้แล้วอาติยังไม่มาอีกเหรอเนี่ย
ก่อนอื่น ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับที่เสียสละเวลามาร่วมงานเลี้ยงขอบคุณคุณแม่ของผมที่ผมจัดขึ้นเอง และแน่นอนครับ ทุกท่านทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ ว่าผมกำลังจะได้ขึ้นเป็นผู้จัดการใหญ่ ของบริษัท CJ Group แต่ทั้งหมดนี้ ไม่ใช่เพราะความเก่งของผมคนเดียวหรอกครับ แต่เป็นเพราะคนคนหนึ่ง ใช่ครับเป็นคนที่เขาให้ชีวิตใหม่กับผม และเป็นความเชื่อมั่น และแรงศรัทธาของผมมาโดยตลอด เป็นคนที่คอยให้กำลังใจผมเสมอ และความคาดหวังของเขา ทำให้ผมมายืนหยัดอยู่ตรงนี้ ถ้าไม่มีเขา ก็คงไม่มีผมวันนี้หรอกครับ และ คนคนนั้นก็คือ คุณหญิงครับ คุณแม่ของผมเอง ขอบคุณมากเลยนะครับคุณแม่
เดี๋ยวก่อน
คุณมาที่นี่ได้ไงอะ
ขนุน ขนุนเคยบอกว่าขนุนจะยอมรับว่าแม่เป็นแม่เพียงคนเดียว ทำไมกลับจากฝรั่งเศสแล้ว ขนุนถึงลืมแม่คนนี้ล่ะ
พอเถอะครับ คุณคิดว่าตัวเองดีพอแล้วเหรอ ที่จะเป็นแม่ของผม ผมไปฝรั่งเศสมา สร้างอนาคตที่ดีได้ ก็เพราะว่าแม่ผมทั้งนั้น ไม่ใช่คุณสักหน่อย
ขนุน
คุณเลิกตามผมสักทีนะ คุณไม่เคยให้อะไรผมเลย นอกจากความลำบาก ถ้าคุณรักผมจริงอะ คุณควรออกไปจากชีวิตผมตั้งนานแล้วนะ
เห็นไหมล่ะ คนจนอย่างแกอะ ต่อให้เลี้ยงดูยังไง ก็เป็นแค่เศษฝุ่นธุลีในสายตาพวกเรานั่นแหละ
ทุกคนคะต้องขอโทษด้วยนะคะพอดีว่ามีคนบ้ามาป่วนงานนะคะเดี๋ยวเชิญทุกท่านกลับก่อนนะคะขอโทษด้วยค่ะ นี่ ก่อนแกจะเข้ามาในงานเนี่ยไม่ดูสภาพตัวเองบ้างหรือไงใส่เสื้อผ้าขาดๆจนๆแบบนี้เนี่ยกลิ่นตัวก็เหม็นแต่น้ำยาถูพื้น คนแบบนี้เนี่ยนะที่จะมาคู่ควรเป็นแม่ของผู้จัดการใหญ่ของ CJ อ่ะ ที่รัก ฉันว่าคุณเนี่ยใจดีเกินไปนะคะที่ปล่อยให้คนชั้นต่ำแบบมันเนี่ยเข้ามาในงาน
ขนุน ลูกก็คิดแบบนี้เหรอ
แกฟังให้ดีนะต่อให้แกเนี่ยจะเลี้ยงดูเขาไม่อย่างดีแค่ไหนอะสุดท้ายก็เปลี่ยนความจริงอะไรไม่ได้หรอกคนที่คู่ควรเป็นแม่ของเขาเนี่ยก็ต้องแม่หญิงคนนี้ที่สมเกียรติและก็ศักดิ์ศรีไม่ใช่แม่จนๆแก่ๆแบบแก
ไม่จริงใช่ไหม มันไม่จริงใช่ไหม อะไรที่ทำให้ลูกเปลี่ยนไป ลูกเปลี่ยนเป็นคนแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
แกไม่เคยให้อะไรฉันเลย ฉันอยู่ฝรั่งเศสตั้งนาน ถ้าไม่มีแม่ฉันอ่ะ คิดว่าฉันจะรอดหรือไง
แต่ลูกบอกแม่เองว่าลูกได้ทุนเต็มจำนวนแล้วก็ได้ทุนจนเรียนจบด้วยนะ
ฉันแค่โกหก ที่ฉันพูดแบบนั้นน่ะ มันคือหนทางที่ทำให้ฉันหลุดพ้นจากแกต่างหากเลย แกรู้อะไรไหม ตอนนี้ฉันรู้ว่าแม่ฉันรวยเนี่ย ฉันโคตรมีความสุขเลย แต่ฉันต้องเล่นละครตบตาแกก่อน เพราะถ้าไม่งั้นเนี่ย ฉันจะดูอกตัญญูเกินไป แต่วันนี้ ฉันประสบความสำเร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วฉันก็ได้รู้แล้วด้วย ว่าชีวิตคนรวยเนี่ย มันมีความสุขมากแค่ไหน แก่ๆจนๆแบบแกเนี่ย มันไม่เหมาะเป็นแม่ฉันหรอก
ใช่ คนที่คู่ควรเป็นแม่ขนุนเนี่ยก็ต้องสวยแล้วก็ดูดีแบบแม่หญิง ไม่ใช่แก่ๆแบบแกคุณยาย
ท่านประธานคะ เอกสารโอนหุ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ
ขนุน แม่มีสิ่งหนึ่งมอบให้ ในนี้เป็นใบโอนหุ้น เป็นหุ้นของแม่ทั้งหมด แม่ยกให้ขนุนนะ ขนุน ขนุนกลับมาอยู่กับแม่เถอะนะนะ นะ
ขนุนอย่าไปเชื่อมันนะ บางทีเอกสารเนี่ยอาจจะจ้างใครที่ไหนมาปลอมแปลงก็ได้ แล้วคนจนๆแบบมันเนี่ยฉันดูแล้วน่าจะมีหนี้เยอะนะเพอเอกสารอันนี้เนี่ยมันไม่ใช่โอนหุ้นแต่เป็นโอนหนี้
ในที่สุด ฉันก็ได้ลูกชายของฉันคืนมาสักที คืนให้แต่แรกก็จบ ไม่เห็นต้องทำให้ตัวเองอะ ขายขี้หน้าขนาดนี้เลย
แกออกไปได้แล้ว ออกไปสิ
อยู่เดี๋ยวนี้นะขนุน
คุณรติมาได้ยังไงคะ
แบม เขาเป็นใครเหรอ
ก็เขาเป็นลูกของท่านประธานบริษัท KOK ไงขนุนแถมยังเป็นนักลงทุนที่ รวยที่สุดในประเทศ
นี่ อย่าบอกนะว่าอีแก่คนเนี้ยคือคนที่อยู่เบื้องหลังการทำธุรกิจของบริษัทเราอะ
ใช่ครับ แม่บ้านที่คุณดูถูกนักดูถูกหนา จริงๆแล้วเป็นประธานบริษัท KLK บริษัทอันดับหนึ่งของประเทศ คุณอยากรู้ไหมครับ ว่าทำไมแม่ผมถึงปลอมตัวเป็นแม่บ้าน ก็เพราะว่าแม่ผมอยากรู้ว่า ลูกชายที่เลี้ยงมากับมือ จริงๆแล้วนิสัยของเขาเป็นยังไง แล้ววันนี้ มันก็ชัดเจนหมดทุกอย่างแล้วล่ะ ยิ่งกว่าขยะซะอีก
นี่ แกบอกว่าลูกชายของฉันแบบนี้ได้ยังไงอะ
ใจเย็นก่อนนะคะ
แม่แท้ๆ จะยกตำแหน่งผู้จัดการให้ ส่วนแม่เลี้ยงที่เลี้ยงแกมา จะยกตำแหน่งประธานบริษัทให้ ยกทรัพย์สิน ยกทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่ของฉันหามาได้ จะยกให้แกทั้งหมด ขนุน และเนี่ยเหรอ คือสิ่งที่แกทำกับแม่
ขนุน แม่เลี้ยงแกมา ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ ให้ความรักทั้งหมดที่มี แต่แกตอบแทนแม่ ด้วยการเหยียบย่ำหัวใจแม่ อีเนรคุณ แกลืมบุญคุณคน แกจำไว้เลยนะไอ้คนอกตัญญู ต่อให้แกอยู่สูงแค่ไหน วันหนึ่งแกก็ต้องร่วงลงมาสู่ดินเป็นธุลีดินอยู่ดี อสรพิษ มันก็คืออสรพิษอยู่วันยังค่ำ เลี้ยงยังไงก็ไม่เชื่อง ฉันไม่น่าเอาคนอย่างแกมาเลี้ยงเลย ต่อจากนี้ แกกับฉัน เราขาดกัน
และจำไว้อีกเรื่องหนึ่งนะ บริษัทที่แกคิดว่ายิ่งใหญ่นักยิ่งใหญ่หนา จริงๆแล้วอ่ะบริษัท KLK อยู่เบื้องหลังทั้งหมด นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ฉันจะถอดหุ้นทั้งหมด ฉันอยากจะรู้เหมือนกัน ว่าคนกระจอกกระจอกแบบแก จะอยู่รอดได้สักกี่วัน แม่ครับ ไปกันเถอะ